สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียน เรื่องการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองการปกครองของประเทศไทยจากอดีต รายวิชา สังคมศึกษา รหัสวิชาสค31001 ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย การเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 การเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยอย่างมาก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2475 ซึ่งมีผลทำให้ราชอาณาจักรสยามเปลี่ยนรูปแบบประเทศจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชไปเป็นระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา เกิดขึ้นจากคณะนายทหารและพลเรือนที่เรียก คณะราษฎร ซึ่งเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้เป็นผลมาจากการเปลี่ยนแปลงทางประวัติศาสตร์โลก ตลอดจนการเปลี่ยนแปลงทางสังคมและการเมืองภายในประเทศ การปฏิวัติดังกล่าวทำให้ประเทศสยามมีรัฐธรรมนูญฉบับแรก มูลเหตุของการเปลี่ยนแปลงการปกครอง 1. ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลก หลังสงครามโลกรัฐบาลต้องการลดรายจ่าย โดยปลดข้าราชการบางส่วนออกทำให้ผู้ถูกปลดเกิดความไม่พอใจ 2. ผู้ที่ไปเรียนจากต่างประเทศต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศให้ทันสมัยเหมือนประเทศที่เจริญแล้ว 3. ความเหลื่อมล้ำระหว่างข้าราชการและประชาชนจึงต้องการสิทธิเสมอภาคกัน 4. ระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ไม่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานชีวิตของราษฎรได้ ลักษณะการปกครองหลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองพุทธศักราช 2475 1. พระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขภายใต้รัฐธรรมนูญ 2. รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดในการปกครองประเทศ 3. อำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจของปวงชนชาวไทย และเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศ 4. ประชาชนใช้อำนาจอธิปไตยผ่านทางรัฐสภา รัฐบาล 5. ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน 6. ประชาชนเลือกตัวแทนในการบริหารประเทศ ซึ่งเรียกว่ารัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรี 7. การบริหารราชการแผ่นดินแบ่งเป็น 3 ส่วน คือ ส่วนกลางแบ่งเป็นกระทรวงทบวงกรมต่างๆ การปกครองส่วนภูมิภาคแบ่งเป็นจังหวัดและอำเภอ การปกครองส่วนท้องถิ่นแบ่งเป็นองค์การบริหารส่วนจังหวัดเทศบาลสุขาภิบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล เหตุการณ์สำคัญทางการเมืองการปกครองของประเทศไทย กบฏบวรเดชปีพุทธศักราช 2476 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพลเอกพระวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชและพระยาศรีสิทธิสงคราม ถิ่นท่าราม สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงคือเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย และนำประเทศกลับสู่การปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราช ผลการของการเปลี่ยนแปลงคือการปฏิวัติครั้งนี้ล้มเหลวฝ่ายกบฏถูกฝ่ายรัฐบาลปราบปรามได้สำเร็จ การก่อรัฐประหารปีพุทธศักราช 2490 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพันเอกหลวงกาศสงครามและพลโทผิน ชุนหวัน สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงกรณีสวรรคตของรัชกาลที่ 8 และปัญหาการฉ้อราษฎร์บังหลวง ผลของการเปลี่ยนแปลงดำเนินการได้สำเร็จและจอมพล ป.พิบูลสงครามกลับมามีบทบาททางการเมืองอีกครั้งกลุ่มนักการเมืองซอยราชครูมีบทบาทสำคัญ การรัฐประหารพุทธศักราช 2501 ผู้นำทำการรัฐประหารคือจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์และคณะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงอ้างสาเหตุจากภัยคุกคามของลัทธิคอมมิวนิสต์ ผลของการเปลี่ยนแปลงทำให้ประเทศไทยเข้าสู่ระบอบเผด็จการอำนาจนิยม วันมหาวิปโยควันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือประชาชนนิสิต นักศึกษา สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเพื่อต่อต้านเผด็จการทหารที่ครอบงำและลิดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของประชาชน ผลของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยอย่างสมบูรณ์ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองอย่างกว้างขวางและมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2517 ที่ถือว่ามีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดฉบับหนึ่ง เหตุการณ์วันที่ 6 ตุลาคม พุทธศักราช 2516 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพลเรือเอกสงัดชลออยู่ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงอ้างว่านิสิตนักศึกษาที่เป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองในวันที่ 14 ตุลาคม 2516 ได้รับการสนับสนุนจากคอมมิวนิสต์ ผลของการเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยถูกล้มล้างและกลับไปสู่การปกครองแบบเผด็จการอำนาจนิยมอีกครั้งสภาพการเมืองขาดเสถียรภาพและเกิดความแตกแยกอย่างรุนแรง การรัฐประหารพุทธศักราช 2520 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพลเรือเอกสงัดชลออยู่ สาเหตุการเปลี่ยนแปลงการคัดค้านนโยบายแบบขวาจัดของนายธานินทร์ ไกรวิเชียรเผด็จการโดยพลเรือน ผลของการเปลี่ยนแปลงมีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับพุทธศักราช 2521 พลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์และพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อมา การรัฐประหารพุทธศักราช 2534 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือพลเอกสุนทร คงสมพงษ์ พลเอกสุจินดาคราประยูร พลอากาศเอกเกษตร โรจนิว สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงการฉ้อราษฎร์บังหลวงของคณะรัฐบาลที่มีพลเอกชาติ ชายชุนวัน เป็นนายกรัฐมนตรี ผลของการเปลี่ยนแปลงนายอานันท์ปันยารชุนได้รับการแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรี เหตุการณ์พฤษภาทมิฬระหว่างวันที่ 17 ถึง 19 พฤษภาคม พุทธศักราช 2535 ผู้นำการเปลี่ยนแปลงคือประชาชนทั่วไปนักเรียนนักศึกษา สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงนักศึกษาประชาชนและนักการเมืองบางกลุ่มร่วมกันต่อต้านการเข้าดำรงตำแหน่งผู้นำของพลเอกสุจินดาคราประยูร ผลของการเปลี่ยนแปลงเกิดเหตุการณ์นองเลือดอีกครั้งและนายอานันท์ปันยารชุนกลับเข้ามาดำรงตำแหน่งนายกอีกวาระหนึ่ง ขอบคุณนักศึกษาที่เข้ารับชมนะครับ